สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ร่วงแล้วร่วงอีก อัปเดตราคาทองคำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสาม ปรับลดลงอีกแล้ว ราคาทองวันนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ประกาศราคาครั้งที่หนึ่ง เปิดตลาดเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที โดยราคาทองปรับลง ห้าสิบ บาท หลังจากที่เมื่อวานนี้ราคาทองครั้งแรกปรับลง ห้าสิบ ก่อนที่ครั้งที่สองจะปรับลงอีก ห้าสิบ โดยวันนี้ราคาทองคำแท่งรับซื้อที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ขายออกที่ สองหมื่นหกพัน บาท ราคาทองรูปพรรณรับซื้อที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาทจุดสี่แปด สตางค์ ขายออกที่ราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท แต่วันนี้เรามีทิป ห้า ข้อควรรู้ก่อนซื้อทองมาฝาก ข้อ หนึ่ง ร้านทองต้องแสดงราคาทองแท่งและทองรูปพรรณของแต่ละวันอย่างชัดเจน มีการแสดงราคาซื้อคืน และแสดงราคาค่ากำเนิด ซึ่งค่ากำเนิดอาจจะไม่ได้ติดที่หน้าร้าน แต่ต้องติดอยู่ที่ถาด ข้อ สอง มีป้ายบอกประเภทสินค้าไว้ชัดเจน เป็นสร้อย แหวน หรือกำไล สาม มีการระบุชัดเจนว่ามีเปอร์เซ็นต์ทองเท่าไหร่ เช่น เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นต้น ที่เนื้อทองทุกชิ้นจะต้องมีโลโก้ของโรงงานผู้ผลิต และข้อสุดท้ายข้อที่ ห้า จะต้องระบุน้ำหนักของทองแต่ละชิ้นให้ชัดเจนด้วย ขอขอบคุณข่าวจากสยามท็อปปิกส์ ดอท คอม ด้วยครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ